เป้าหมายของการมีชีวิตอยู่ของปลาแซลมอนในธรรมชาติมีเพียงสิ่งเดียว นั่นก็คือการสร้างแซลมอนรุ่นต่อไปให้ได้มากที่สุด พวกมันจะใช้พลังงานทั้งหมดเพื่อวางไข่ โดยพวกมันจะเผาผลาญร่างกายจนเน่าเปื่อย และนี่คือสาเหตุที่ทำให้พวกมันถูกเรียกว่าปลาแซลมอนซอมบี้ ต่อไปผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับปลาแซลมอนและกระบวนการที่น่าทึ่งนี้ให้ฟังถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ ปลาแซลมอนซอมบี้คืออะไร แม้จะมีปลาหลายชนิดที่อาจจะพบความตายหลังจากการวางไข่ แต่มีเพียงปลาแซลมอนเท่านั้นที่ไม่เหมือนสัตว์ชนิดใดบนโลก เพราะพวกมันทั้งหมดจะเข้าสู่กระบวนการพิเศษที่เรียกว่าความเสื่อมถอยของร่างกาย และแม้ความตายของพวกมันจะเป็นเรื่องน่าเศร้า แต่พวกมันไม่ได้ตายอย่างไร้ค่าเลย เพราะสิ่งนี้จึงทำให้ปลาแซลมอนสร้างลูกหลานในรุ่นต่อไปได้เป็นจำนวนมาก และยังช่วยสนับสนุนสายใยอาหารในแม่น้ำอีกด้วยเท่าที่รู้ในตอนนี้มีปลาแซลมอนแปซิฟิกอย่างน้อย ห้า ชนิดที่ได้รับผลกระทบจากการเสื่อมถอยของร่างกาย พวกมันจะเริ่มเน่าเปื่อยระหว่างการอพยพไปยังแหล่งวางไข่ในแม่น้ำ ในกระบวนการนี้ระบบต่างๆของมันจะเริ่มปิดตัวลง และมันจะเริ่มกินตัวเองเข้าไป แน่นอนว่าไม่ใช่ปลาแซลมอนทุกตัวจะกลายเป็นปลาแซลมอนซอมบี้ไปได้ เพราะสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อพวกมันต้องเจอกับความยากลำบากอย่างที่สุด อย่างการเดินทางที่ยาวไกลในระดับน้ำที่สูงและแรงโดยเฉพาะในปลาที่ต้องเดินทางในแม่น้ำขนาดใหญ่ พวกมันจะต้องใช้พลังงานจำนวนมาก มากซะจนพลังงานสำรองที่มันสะสมมาทั้งชีวิตต้องหมดไปอย่างรวดเร็ว หากเป็นปลาหรือสัตว์ชนิดอื่น พวกมันจะตายเมื่อพลังงานหมดหรือไม่ก็ต้องรีบหาอะไรกิน แต่ปลาแซลมอนพวกนี้ไม่เป็นเช่นนั้น เพราะมันจะเริ่มเผาผลาญร่างกายของตัวเอง ทั้งนี้ก็เพื่อเปลี่ยนเป็นพลังงาน และมันจะว่ายทวนกระแสน้ำอย่างไม่ลดละจนกว่าจะถึงแหล่งวางไข่ กระบวนการนี้จึงช่วยรับประกันว่าแซลมอนรุ่นต่อไปจะเกิดขึ้น แต่สิ่งนี้ก็ต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงลิบลิ่ว ซึ่งก็คือความตายอย่างแน่นอนแต่เรื่องที่ปลาชนิดนี้ใช้พลังงานจนตัวเองต้องตาย เป็นเพียงครึ่งเดียวของกระบวนการนี้ ความจริงพวกมันยังทำสิ่งที่เรียกว่าการกดภูมิคุ้มกัน ซึ่งจะลดผลกระทบจากประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกันของปลา นั่นหมายความว่าปลาจะเข้าสู่ภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง และด้วยสิ่งนี้เองที่จะนำไปสู่การเสื่อมสภาพของอวัยวะอย่างรวดเร็ว เนื่องจากในช่วงเวลานั้นปลาจะมีความเสี่ยงต่อโรคเชื้อราและแบคทีเรีย ปัจจัยทั้งหมดนี้ได้สนับสนุนความเสื่อมโทรมของร่างกาย การเน่าเปื่อยและสุดท้ายก็คือความตาย และนี่จะอธิบายได้ว่าทำไมปลาแซลมอนอพยพและวางไข่มักจะถูกเรียกว่าปลาแซลมอนซอมบี้ มันเป็นรูปแบบการสืบพันธุ์แบบสุดโต่งที่เรียกว่าการสืบพันธุ์ครั้งเดียวในช่วงชีวิต เป็นรูปแบบการเสียสละขั้นสูงสุด และเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการออกแบบที่ชาญฉลาดของธรรมชาติแล้วทำไมปลาแซลมอนซอมบี้จึงสำคัญต่อระบบนิเวศ ปลาแซลมอนอพยพไม่เพียงจะเป็นแหล่งอาหารสำคัญให้กับสัตว์นักล่าตามธรรมชาติเช่นหมีนก แต่ซากศพของพวกมันก็ยังสำคัญ หมีต้องพึ่งพาปลาแซลมอนที่อพยพเป็นอย่างมาก เนื่องจากปลาพวกนี้อุดมไปด้วยโปรตีนและไขมัน ทุกฤดูใบไม้ร่วง พวกหมีจะกลับมาที่แม่น้ำเพื่อเพิ่มพลังงานสำรองสำหรับฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง หากไม่มีปลาแซลมอนอพยพ มันจะเป็นเรื่องยากมากๆที่หมีจะผ่านฤดูหนาวอันทารุณไปได้ หลังการวางไข่แซลมอนที่ตายไปแล้วก็มีความสำคัญต่อที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติพอๆกับแซลมอนที่มีชีวิต ร่างกายที่เน่าเปื่อยของพวกมันจะช่วยให้ประชากรปลาแซลมอนมีสุขภาพที่ดีขึ้น และยังเพิ่มปริมาณการกลับมาของปลาแซลมอนอีกด้วย นักวิจัยพบว่าซากของปลาแซลมอนที่เน่าเปื่อย สามารถให้อาหารแก่จุลินทรีย์ แมลง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในน้ำ รวมถึงนกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ชนิด และเพราะในช่วงเวลาที่ปลาแซลมอนวัยอ่อนต้องอยู่ในแม่น้ำ พวกมันก็ต้องกินแมลงและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นหลัก ความอุดมสมบูรณ์ของอาหารจะเพิ่มอัตราการเติบโตและขนาดตัวตามธรรมชาติของลูกปลา ในทางกลับกัน ปลาแซลมอนวัยรุ่นที่ตัวใหญ่ขึ้นก็เพราะว่าได้อาหารอย่างดี ก็จะมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น เมื่อถึงเวลาที่พวกมันต้องกลับมา มันก็จะสามารถวางไข่ได้มากขึ้นเช่นกัน และด้วยเหตุผลนี้ วัฏจักรชีวิตของปลาแซลมอนที่น่าทึ่งและน่ามหัศจรรย์ก็จะจบลงและจะเกิดขึ้นมาใหม่ปลาแซลมอนซอมบี้กินได้หรือไม่ คำตอบคือกินได้แต่ไม่ควรกิน เนื่องจากเนื้อของพวกมันมีแบคทีเรียและเชื้อโรคมากกว่าเนื้อปลาแซลมอนทั่วไป แถมในช่วงเวลานั้นกลิ่นของพวกมันค่อนข้างแย่ นั่นเพราะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายของพวกมันเน่าเปื่อยจากการเผาผลาญร่างกายและการกดภูมิคุ้มกัน ความจริงเคยมีคำอธิบายจากนักตกปลาที่เคยตกปลาแซลมอนซอมบี้ได้ เขาได้อธิบายว่ากลิ่นของมันเหม็นมาก มันเหมือนการผสมผสานระหว่างปลาเน่ากับมะเขือเทศเน่า บางครั้งก็มีกลิ่นอุจจาระผสมอยู่ด้วย มันไม่น่ากินเอามากๆ ปลาแซลมอนมีกี่ชนิด สำหรับปลาแซลมอนซึ่งอยู่ในวงปลาแซลมอน ซึ่งจะแบ่งออกเป็น ห้า สกุลหลักคือ ปลาแซลมอน ปลาเท้า ปลาชา ปลาขาวน้ำจืด และปลาเกลิง ทั้งนี้หากนับเฉพาะปลาแซลมอนก็จะแบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม คือ ปลาแซลมอนแอตแลนติก และปลาแซลมอนแปซิฟิก โดยปลาแซลมอนแอตแลนติกที่อยู่ในสกุลซาโม เท่าที่รู้ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สี่สิบเจ็ด ชนิด แต่ที่เป็นปลาเศรษฐกิจน่าจะมี หนึ่ง ชนิด นั่นก็คือปลาแซลมอนแอตแลนติก ซึ่งยาวได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ส่วนปลาแซลมอนแปซิฟิกที่อยู่ในสกุลออโครินคัสจะมีอยู่ สิบสอง ชนิด แต่ที่จัดเป็นปลาเศรษฐกิจจะมี หก ชนิด คือ ปลาแซลมอนชินุก ปลาแซลมอนซัม ปลาแซลมอนโคโฮ ปลาแซลมอนมาซู ปลาแซลมอนชมพู และปลาแซลมอนช็อกอาย และสำหรับทั้งสองกลุ่มที่กล่าวไป ก็จะมีปลาบางชนิดที่ถูกเรียกว่าปลาเท้า อย่างเช่นปลาเรนโบว์เท้าที่อยู่ในสกุลออโครินคัส ในธรรมชาติปลาชนิดนี้จะว่ายจากทะเลสู่แม่น้ำเพื่อวางไข่และจะอพยพออกสู่ทะเล แต่สุดท้ายพวกมันก็ไม่ถูกเรียกว่าปลาแซลมอน เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องปลาแซลมอนซอมบี้ แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในเรื่องนี้ผมจะเน้นไปที่กระบวนการเสื่อมถอยของร่างกายของปลาแซลมอน ก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย